ไม่พลิกโผ โคร่าเบียลคว้าตำแหน่ง Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม เดินทางมาถึงรอบตัดสินอย่างยิ่งใหญ่ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแกรนด์บอลลูม โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์กรุงเทพ ดรสิริการ อ้นสงกรานต์ ประธานองค์กร Miss Earth Thailand จัดการประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม รอบ final ผู้ที่ครองตำแหน่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท และรับหน้าที่ในการเป็นตัวแทนประเทศไทย ชิงมงกุฎเกียรติยศระดับโลกบนเวที Miss Earth สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนาม เปิดเวทีกับโชว์สาวงาม สิบสอง คนในชุดราตรีกับเครื่องเพชรล้ำค่าจากสิริไทยเจม เรียกว่าสวยสง่าทรงคุณค่า พร้อมแนะนำตัวทั้ง สิบสอง สาวงาม ก่อนจะมาถึงช่วงเวลาแห่งการรอคอยของการโชว์ความเซ็กซี่ในรอบชุดว่ายน้ำ เรียกว่าแต่ละคนจัดเต็มอวดหุ่นสับ ทำเอาเวทีร้อนระอุกับความงามและลานตา ซึ่งมีโชว์พิเศษจากนัทมีเรีย ร่วมขับร้องในรอบชุดราตรีของ สิบสอง สาวงามจากนั้นเป็นการประกาศผู้เข้ารอบ แปด คนสุดท้าย และการประกาศรางวัลพิเศษ Popular Vote ได้แก่โคราเบียวค่ะ เข้าสู่ความเข้มข้นของการประกวดที่ แปด สาวงามจะต้องเดินแบบชุดว่ายน้ำ แนะนำตัวคติประจำใจ และตอบคำถามเพื่อเข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย เรียกว่าความหนักใจทั้งหมดทั้งมวลตกไปที่เหล่าคณะกรรมการ และสาวงามทุกคนทั้งสวย ไหวพริบดี มั่นใจ และมุ่งมั่นเหมาะที่จะรั้งตำแหน่ง Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และวินาทีสำคัญที่บีบคั้นหัวใจเป็นที่สุด ช่วงเวลาลุ้นระทึกเมื่อพิธีกรประกาศผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้แก่โคลาเบียว จะได้ครอบครองมงกุฎแห่งเกียรติยศประจำตำแหน่ง มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ระยะเวลา หนึ่ง ปี ของรางวัลรวมเงินสดมูลค่า ห้าแสน บาทค่ะ
มากเลยนะลูกนะเราก็เราก็ถือว่าเราอ่ะประสบความสำเร็จ เพราะว่าเรามีหน้าที่ต้องหาคนที่เหมาะสมที่สุดนะคะ เพื่อมาดำรงตำแหน่งเป็น ตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปคว้ามงใหญ่นะคะ Miss Earth ที่ประเทศเวียดนามที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ซึ่งเราจะต้องเตรียมตัวที่จะ พิชิตมงกุฎให้ได้ค่ะ
ค่ะก็คอล่ารู้สึกดีใจมากเลยค่ะ I'm so happy and I appreciate everything that everyone has done for me to be in this position today puts me in a really high responsibility, but I promise you I'll do my best and I'll make sure I'll bring the crown back to Thailand this year. Thank you.
คือตอนนั้นก็ยังที่ยังไม่ได้พร้อมค่ะ คือหนูกำลังยืนสวยอยู่ก็แบบยิ้มอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ประกาศแล้ว แล้วคือหนูฮะชะงักแบบอาการที่แบบว่า นี่คือแบบอะไรที่มหัศจรรย์มาก เพราะว่าหนูไม่เคยเกิดอะไรขึ้นกับหนูมาก่อน แล้วหนูแบบอึ้ง หนูช็อก หนูไม่รู้จะทำยังไง เพื่อนบอกว่าไปไปหนูก็ว่าอ๋อโอเค
หูดับเหรอหูดับไปเลย
ใช่ หนูหูดับ หนูแบบตื่นเต้นมาก แล้วหนู แต่หนูดีใจมาก หนูจะขอบคุณแม่น้องมากเลยนะคะ
โอ้ยยินดีค่ะลูก
ที่ทำให้ความฝันหนูเป็นจริง หนูสัญญาหนูจะ I won't let you down
นี่
เลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แต่ละคนละครับ
สำหรับแนนนะคะ แนนก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าตลอดเวลาที่เก็บตัวจนถึงวันเนี้ยก็จะได้แสดงให้พิสูจน์พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเนี่ยแนนเต็มที่กับทุกๆกิจกรรมมาก แล้วก็พร้อมที่จะทำงานกับแม่น้องเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ความ
ค่ะสำหรับออมนะคะ วินาทีที่ประกาศว่าเราได้มงนะก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากตั้งแต่ที่เรารู้ว่าเราเข้า top ห้าเนาะเพราะว่าทุกกิจกรรมที่เราทำกับกองเราก็เต็มที่แล้วก็แบบพร้อมที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับแม่น้องแล้วก็กอง Miss Earth Thailand
เก่งมากเก่งมากจริงๆ
ค่ะสำหรับน้องพิงค์นะคะ น้องพิงค์ก็รู้สึกดีใจมากเพราะน้องพิงค์อะเต็มที่กับทุกกิจกรรมมากๆ แล้วก็อยากจะบอกกับคำนี้จริง ๆ ค่ะว่าอย่าคิดว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ลงมือทำอย่าให้อายุมาเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะทำไม่ได้ น้องพิงค์อายุ สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็น้องพิงค์ทำได้ หนูขอเป็นแบบอย่างให้คนที่อยู่ในชนบท ที่หนูบอกว่าหนูอยากจะเป็นไอดอลให้เขาเหล่านั้น ผีทำได้แล้วนะผีพิงค์ทำได้แล้ว
เอ้ย
ค่ะของบิวนะคะก็คือดีใจมากเลยคือวินาทีที่รู้ว่าตัวเองติด top ห้าแล้วก็ไม่มีใครแก่เกินกว่าที่จะมาประกวดนะคะ ก็ขอบคุณทางแม่น้องแล้วก็ทางกองประกวดมากเลยที่เปิดโอกาสให้บิว และบิวก็จะทำหน้าที่ในสายสะพาย Miss Earth Air ให้ดีที่สุดแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ
อยากถามถึงโคล่าว่าเราหลังจากเนี้ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงยังไงบ้าง
ก็หนูก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่าต้องไปเวียดนาม แล้วก็ต้องมีการ prepare หนูจะมีการลงติวอะไรนี้เยอะเลยค่ะ แล้วก็เรื่องด้านภาษานะคะ เพราะหนูก็อยากจะ represent Thailand หนูอยากให้คล่องภาษาไทยมากที่สุด เพราะว่าพี่ๆจากสังเกตได้ว่าหนูยังติดๆขัดๆนิดนึงค่ะ <laughs> จุดแข็งของหนูนะคะ ก็จะเป็นรอยยิ้มของหนู แล้วก็เสียงของหนูค่ะ เพราะหนูรู้ว่า my voice is strong and I am ready to just speak out my mind. I am confident and people will listen to me.
แล้วเรา
ค่ะก็หนูอยากจะเริ่มที่เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เลยค่ะ เพราะหนูเป็นคนเชียงใหม่ อากาศที่นั่นก็ smoky season ค่ะ ทุกปีก็จะมีมันก็จะแย่ขึ้นแย่ขึ้น หนูอยากเริ่มตรงนั้นแล้วหนูอยากเริ่มไปทะเลต่อ เรื่องการเก็บขยะในทะเล เพราะว่าหนูเป็นคนที่เที่ยวทะเลบ่อยมาก แล้วชอบมากเลยค่ะ แต่คือตอนไปเวียดนามเนี่ย หนูแบบทะเลเขาสะอาดมากค่ะ compared to um, ภูเก็ตหรือว่าสมุยนะคะ สู้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราอะยังไม่มีการเอ่อ sorting system for cleaning and recycling ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าเรายอมงานของเราอ่ะมันโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือมันยากลำบากขนาดไหน
ก็อันนี้เป็นเวทีแรกของใช่ค่ะเวทีแรกของล่าแล้วก็ถ้าหนูไม่มีพี่ๆเพื่อนๆที่ในกองนะคะ
เวทีแรกเลย
หนูคงไม่รอดค่ะเพราะว่าพวกพี่เขาแบบช่วย support หนูมาก คือบางครั้งอ่ะหนูไม่มีชุดไม่มี outfit พี่แนนค่ะ ยืมค่ะ คือกระเป๋ามีแพ็คเต็มแล้วคือหนูไม่มีพี่เขาไม่มีพี่ๆที่ดูแลหนูเนี่ย หนูคงแบบงงไปแล้วอ่ะ ใช่เพราะทุกอย่างนี้คือเรื่องภาษาด้วยค่ะ เรื่องภาษาคือพี่เขาช่วยแปลด้วย ก็เลย
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะมาสมัครเวทีนี้
ก็หนูอยากจะ step out of my comfort zone อยากลองอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วหนูอยากอะอยากให้มันมีความหมายอะค่ะ หนูอยากให้มันมี a stable ground and people would my name would be heard for centuries <laughs> ก็หนูเห็น Miss Earth Thailand หนูบอกว่า เฮ้ย มันเป็นการประกวด ลองประกวดดีไหม แล้วก็คือมันเป็นเรื่องการช่วยโลก การรักโลก แล้วคือหนูนี่คืออยากทำอะไรมาตั้งนานแล้ว หนูอยากมีโครงการตัวเองด้วย แต่หนูไม่เคยมีเวลา และหนูไม่เคยมี resources ที่จะทำได้ค่ะ หนูก็เลยหันมาที่ Miss Earth ที่จะพึ่งพาของแม่น้องให้ช่วยหนูในทำโครงการนี้ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆนางงามหน่อยครับ
ยินดีค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่เชียร์ support Cora Thank you so much to everybody, to Filipino fans out there. Thank you so much for always supporting me, giving me advice. I love you guys all so much, and I hope I can meet you guys one day. Thank you.
ค่ะแม่น้องก็ทำอย่างเต็มที่พวกเราขอบคุณนะคะ สื่อมวลชนทุกแขนง อินฟลูเอนเซอร์รวมถึงผู้ที่ support Miss Earth Thailand แล้วก็น้องๆนางงามของพวกเรา เราพยายามที่จะยกระดับนะคะ จริงๆเราก็เป็นเวทีที่อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะสำหรับ Miss Earth ใหญ่นะคะ แล้วก็ติดต่อกัน เก้าสิบห้า ประเทศมีการแข่งขันต่อเนื่องกัน เก้าสิบห้า ประเทศตลอดกัน ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็ เป็นปีทองของประเทศไทย เพราะว่าเนื่องจากว่าแม่น้องก็พยายามจะทำให้เป็นแกรนด์สแลม เพราะการทำแกรนด์สแลมเนี่ยคือจะต้องมีคนมาเป็นผู้เป็นสักขีพยานเกิน ห้าร้อยห้าสิบ คน ซึ่งวันนี้แม่น้องก็ทำได้ แม่แม่เชิญแขกมา ห้าร้อยห้าสิบ ท่าน แต่มากันเกือบพันนะคะ จากในรายชื่อที่มาลง register ก็รู้สึกว่า อบอุ่นค่ะ แล้วก็ภูมิใจ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่เราเห็นความตั้งใจของพวกเรา Miss Earth Thailand ทุกคน แล้วก็เห็นเมื่อพี่ๆเห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ support เราค่ะ ก็หวังว่า Miss Earth Thailand จะยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้โลกใบนี้อยู่ด้วยกันอย่างดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็สัญญาไว้ตรงนี้ว่าน้องๆนางงาม แล้วก็รวมทั้งน้องๆอีกทั้งหมด สิบสอง ท่านนะคะ เราไม่ได้มีกันเท่านี้นะคะสำหรับปีนี้เรามี สิบสอง ท่าน เราก็จะไม่ปล่อยมือออกจากกันค่ะ เราสัญญาว่าเราจะชวนกันไปทำอะไรสิ่งดีๆ แล้วก็ไปด้วยกันนะโลกจะได้สนุก